สวัสดีครับผมซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับตอนนี้ก็เป็นประธานกรรมการบริษัทสปอร์ตฮีโร่นะครับ รู้สึกยังไงกับคำว่าเป็นคนต้นแบบในสายกีฬาฟุตบอลจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจ เพราะว่า สมัยก่อนในฟุตบอลเนี่ย ก็คงไม่มีใครอยากให้มาเล่นเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่อาชีพที่มีรายได้เป็นเหมือนว่าไส้แห้งว่างั้นเถอะ พ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะให้ลูกเรียนหนังสือซะมากกว่าแต่พี่โก้ก็เอาฟุตบอล เป็นที่ทำมาหากินแล้วก็ได้พิสูจน์มาประมาณยี่สิบปีแล้ว ก็ก็ถือว่ามีความภูมิใจนะเพราะว่าอยากให้น้องๆได้มาเล่นฟุตบอลนะครับฮีโร่จริงๆแล้วน่าจะเป็นคุณพ่อนะครับเริ่มต้นเริ่มแรกเลยเพราะว่าคุณพ่อจะเป็นนักกีฬาแล้วก็จะซื้อบอลให้ ก็คืออยู่ข้างกายจะมีลูกบอลตลอด ก็เหมือนกับว่าเราเองก็มีความรู้สึกว่าชอบ โดยโดย โดยทางความรู้สึกมาตั้งแต่แต่เกิดเลยแล้วก็ถ้าเป็น ในระดับสโมสรก็ฟลามิงโก้ของบราซิล แล้วก็จะชอบสไตล์ของบราซิลนะครับก็ก็ถือว่า เป็นสไตล์ที่คลาสสิกนะครับ กว่าจะมาถึงคำว่าซิโก้ในในนามทีมชาติแล้วก็นักบอลอาชีพจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า เราเองก็ก็ไม่มีใครใครคาดคิดนะเพราะว่าฟุตบอลจะสามารถเลี้ยงชีพได้อย่างแรกก็คือมีความฝันก่อน พี่โก้มีความฝันอยากเป็นนักบอลทีมชาติเพราะรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าเออหนึ่งมันเท่สองก็มันก็เหมือนกับเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ฉะนั้นเราก็เลยเดินตามฝันของตัวเองก็คือต้องการแค่ติดทีมชาติสักครั้งหนึ่งแต่พอมีโอกาสปุ๊บก็มีความรู้สึกว่า มันมาไกล ไกลเกินฝันนะครับจากที่เราคิดว่าสักครั้งหนึ่งก็มาเล่นให้ทีมชาติประมาณสิบห้าปี ซึ่งในตรงนี้ก็เลยคิดว่า มันทำให้เรา รู้ว่าเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองเนี่ย มันมาจากฟุตบอลจริงๆเราก็เลย คำว่าฟุตบอลกับตัวเรามันก็เลยแยกจากกันไม่ออก นะครับเริ่มเส้นทางจริงๆก็คือเล่นเล่นในระดับโรงเรียนก่อนก็คือตอนตอนประถมเนี่ยก็เป็นทีมโรงเรียนตั้งแต่ป สาม ป สี่ก็เป็นทีมโรงเรียนละ แล้วก็ไล่มาก็ ก็พอเข้ามัธยมปุ๊บก็เป็นทีมโรงเรียนระดับในระดับมต้น พอมปลายก็เป็นทีมโรงเรียนอีกทีนี้พอมปลายก็จะมีโอกาสได้ไปคัดเป็นตัวจังหวัด อ่าเป็นทีมจังหวัด ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นถือว่าเป็นช่วงทางแยก ที่เราจะต้องเดินก็เลย มาเล่นเป็นตัวแทนจังหวัด แข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับพอจบม หกจริงๆแล้วพี่โก้เป็นคนที่ พ่อแม่เป็นครูก็คือพ่อแม่ปลูกฝังให้ให้เรียนหนังสือ นะก็ก็เรียนสายวิทย์มา แต่พอเรียนสายวิทย์มีความรู้ว่าเด็กทุกคนต้องสอบเอนทรานซ์ เพื่อนๆก็สอบเอนทรานซ์ติดหมด อันนี้ก็คือจุดหักเหก็คือพอเราสอบเอนทรานซ์ไม่ได้เพราะเราไปเล่นฟุตบอลมากเกินไป เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงเอาฟุตบอลเป็น เป็นหนทางในการที่จะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จก็เลยพลิกสถานการณ์จากที่เป็นเด็กเรียนมาเป็นเด็กเล่นกีฬาแล้วก็เลย มีโอกาสเข้ามาอยู่กรุงเทพ ก็ มีโอกาสคัดเป็นตัวแทนทีมชาติแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับก็คือทั้งการเรียนก็ไม่เสียการเล่นก็ไม่เสียก็เลยเดินควบคู่กันไปนะครับ อย่างแรกก็คือคำว่าตำนานเนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นเกียรติมากๆเพราะว่า จะต้องมี ครบทุกทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นการเล่น ความประพฤตินิสัยใจคอจิตหรืออะไรก็แล้วแต่ พี่โก้มีความรู้สึกว่าวันนี้ ฟุตบอลเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกคนมองไปที่พรพรสวรรค์ก่อน แต่สำหรับพี่โก้ไม่ใช่นักเตะที่เป็นนักเตะพรสวรรค์เป็นนักเตะพรแสวง คือ เราต้องซ้อมให้หนัก นะครับ เราต้องการ บอกเด็กๆทุกคนว่าวันนี้ ไม่มีหรอกคำว่าพรสวรรค์ มันจะต้องซ้อมให้หนักก่อนแล้วพรสวรรค์ถึงจะตามมาฉะนั้น ไอ้ตรงนี้ ทุกคน ก็สามารถที่จะก้าวเดิน ต่อไปได้ฉะนั้นการที่เป็นตำนานให้กับเด็กๆเนี่ยก็ ก็เหมือนกับว่าเด็กๆเองเขาก็คงจะต้องศึกษา ฉะนั้นในตัวของพี่โก้เองก็คือเป็นนักเตะที่พรแสวง นะครับต้องการอยากบอกว่าทุกคนถ้าอยากจะเดินก้าวเข้ามาสู่วงการฟุตบอลเนี่ยจะต้องมี ความแสวงหาแล้วก็ต้องขยันฝึกซ้อมแล้วก็ซ้อมให้หนักเท่านั้น ทีมชาติกับ อาชีพ การเป็นผู้เล่นทีมชาติก็ก็เหมือนกับว่าเราได้ทำงาน ให้กับแผ่นดินเป็นเกียรติ นะครับเพราะว่านักฟุตบอลทุกคนก็ใฝ่ฝัน อยากเป็นตัวแทนของประเทศชาตินั่นคือจุดเป้าหมายสูงสุด ส่วนฟุตบอลอาชีพก็คือ ถ้าถ้าถ้าเป็นอาชีพจริงก็คือทำงานเพื่อหาเงิน นั่นคืออาชีพวันนี้เรา ช่วงหนึ่งที่เราเป็นนักบอลทีมชาติเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าอิ่มตัว เราก็เลยอยากจะเดินตามฝันว่าจะไปเล่นบอลอาชีพ ก็มีโอกาสได้ไปโลดแล่นต่างประเทศ แปดเก้า ปี ฉะนั้นไอ้ตรงนี้คำว่าอาชีพก็คือมันก็จะเหมือนกับว่า คุณจะต้องดูแลร่างกายยังไงแต่นั้นไม่มีใครมาบอกเรา ซึ่งแตกต่างจากที่เล่นให้โรงเรียนก็คือจะมีครูคอยมาเคาะห้องปลุกมาทำอย่างโน้นอย่างนี้ให้แต่พอเป็นนักบอลอาชีพปุ๊บเนี่ยทุกคนจะต้องดูแลร่างกายตัวเองทำยังไงจะให้ นอนหลับทำยังไงจะให้ร่างกาย firm ที่สุดทำยังไงจะสามารถโชว์ศักยภาพในสนาม performance ดีที่สุด ฉะนั้นพอเป็นอาชีพจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเท่านั้นที่จะเป็นตัว control ถ้าเราต้องการอยากได้เงินเดือนที่สูงขึ้นเราก็ต้องเล่นให้ดีรักษามาตรฐาน ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานถ้าทำงานหนักรายได้ก็งดงามเพราะว่าอาชีพฟุตบอลเนี่ย เป็นอาชีพที่ ใช้งาน ไม่นาน เต็มที่ก็สิบปี ฉะนั้นเราจะเมนเทนร่างกายยังไงให้แข็งแกร่ง แล้วก็ ยืนระยะให้ได้นานที่สุด ตอนเป็นเป็นผู้เล่นเนี่ยก็คือพี่โก้เป็นคนชอบ ชอบขีดเขียนชอบเขียนบันทึกครูพักรักจำ ชอบศึกษาจากโค้ชทุกคนแล้วก็พยายามเก็บรายละเอียด จนวันนี้เองเรามาเป็นโค้ชเราก็ได้ได้ใช้ เราได้ความฟิตมาจากณชัด เราได้วินัยมาจากนติกสมชาติยินสิริโค้ชเยาวชน เราได้แนวคิดจากอาจารย์หลังดีๆเราได้จาก โค้ช โบกัสตุเป้ แล้วก็เรดมากาเมอร์ แล้วก็ปิตวิทย์ หลายๆคนก็มารวมอยู่ในตัวเราในวันนี้เราก็จะมีหลากหลายมากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรามาเป็นโค้ชปุ๊บเราต้องอบรมต้องต้องมีองค์ความรู้ บางคนอาจจะคิดว่าใช้ประสบการณ์ในการเป็นผู้ฝึกสอนอาจจะสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ เราไม่มีกระบวนการในการที่จะมาถ่ายทอด ฉะนั้นวันนี้พอเราเป็นโค้ชปุ๊บเราก็ต้องศึกษาอบรม B License C License หรือ อบรมระดับอินเตอร์ นะครับที่สูงขึ้นฉะนั้น พี่ว่า งานงานงานการเป็นผู้เล่นเนี่ยมันมันง่ายกว่าตรงที่ ซ้อมเสร็จอาบน้ำนอนไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่งานเป็นโค้ชไม่มีไม่มีวัน หยุดคิด ชนะก็ต้องคิดต่อ แพ้ก็ต้องมาแก้ไขปรับปรุง ฉะนั้นงานโค้ชเนี่ยจะเหนื่อยจิตใจเหนื่อยมาสมองมากกว่า แต่ร่างกายเราก็ไม่ถึงกับ หนักเหมือนกับตอนเป็นผู้เล่นแต่ผู้เล่นต้องใช้ร่างกายเยอะ เอกลักษณ์ของบอลไทยจริงๆแล้วเนี่ย แฟนบอลก็มีส่วนสำคัญแฟนบอลไทยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ไม่ชอบเชียร์หรือไม่ใช่ไม่เชียร์เลย แฟนบอลเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย ได้ดูบอลพรีเมียร์ลีกก็จะมีความรู้มากขึ้นอาจจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้น หรืออาจจะมีความเป็นผู้รู้มากขึ้น นะครับอย่างอย่างน้อยก็คือแฟนบอลเนี่ยก็ยังรักที่จะเชียร์ทีมชาติไทยอยู่ ฉะนั้นคนไหนที่ที่ทำหน้าที่ตามต้องทำตามบทบาทตัวเอง ผู้เล่นก็เล่นให้เต็มที่ เห็นได้ว่าสมัยดรีมทีมเองเนี่ย เงินก็ไม่ได้มีให้นะเพราะทุกคนก็เล่นด้วยสปิริต วิ่งสู้ฟัด นะครับคนก็มาดู คนดูเขาจะดู ดูบอลเป็นแล้วตอนนี้เขาชอบที่แบบว่าแพ้ช่างมันแต่ต้องสู้ต้องมันต้องสนุก ฉะนั้นวันนี้ก็ฝากน้องๆทุกคนนะที่ลงไปเป็นผู้เล่นนะครับก็เล่นให้เต็มที่เล่นให้คุ้มค่ากับ เงินเดือนกับค่าจ้าง แฟนบอลก็พร้อมที่สนับสนุน แน่นอน ทุกประเทศทุกคนนะครับพี่โก้เองเป็นผู้เล่นก็ต้องการติดทีมชาติพอติดทีมชาติปุ๊บก็อยากจะไป เล่นซีเกมพออยากติดซีเกมก็เลยอยากเล่นโอลิมปิกอยากเล่นที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆทุกคนต้องมีความหวังแฟนบอลก็ต้องมีความหวัง ผู้บริหารก็ต้องมีความหวัง แต่สำหรับตัวพี่แล้วก็คือวันนี้ฟุตบอลสร้างสร้างชีวิตพี่สร้าง พี่มีฟุตบอลเป็นอาชีพ พี่มีรายได้จากการเป็นผู้เล่นจากการเป็นโค้ช บอลไทยจะไปบอลโลกเมื่อไหร่ไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้บอลอาชีพต้องเกิดขึ้นนักบอลที่จะเติบโตเนี่ยจะต้องมี คำว่าฟุตบอลเป็นอาชีพต้องสามารถเลี้ยงดูแลครอบครัวได้ นะตอนที่พี่พี่โก้เข้ามาตอนใหม่ๆก็ประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ฝันกันตั้งแต่ตอนนั้นจนวันนี้เลิกเล่นจะมาเป็นโค้ชแล้ว นะครับจะสี่สิบกันอยู่แล้ว นะครับก็ยังฝันกันอยู่ แต่เส้นทางของความฝันมันก็ต้องสามารถเลี้ยงดูตัวเราเองได้ฉะนั้นพี่โก้ก็ไม่ไม่รู้สึกเสียใจเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาจากฟุตบอลทั้งหมดเลยจะไปบอลโลกถ้าไปแล้วไปครั้งเดียวแล้วแพ้หกศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์กลับมาแล้วยังไง แต่อาชีพมันยังอยู่กับตัวเรา ที่ต้องการให้เด็กก้าวเข้ามาเป็นนักบอลอาชีพโดยที่ มีรายได้ สามารถดูแลครอบครัวได้ส่วนจะไปบอลโลกมันเป็นแค่กำไรแค่นั้นเอง ก็อยากฝากน้องๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย มีช้างเผือก แต่วันนี้ช้างเผือกของเราไปเล่นเกมหมดแล้ว นะครับแต่ทุกคนเนี่ยวันนี้เนี่ยถ้าถ้าอยากจะมาเล่นฟุตบอลเนี่ย ความสำเร็จมันมันอยู่ไม่ไกลสมัยก่อนยังลมๆแล้งๆ พ่อแม่ก็ไม่ยอมแต่วันนี้พ่อแม่เขาเห็นแล้วว่านอกจากมีรายได้ที่งดงามแล้วนะครับเป็นทีมชาติก็มีเกียรติยศมีชื่อเสียงเดี๋ยวมีเงินทองวันนี้เงินเดือนคนที่มาเล่นฟุตบอลก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นถ้าเล่นดิวิชั่นสองดิวิชั่นหนึ่งก็เจ็ดแปดหมื่น ไทยแลนด์ลีกก็ประมาณแสนสองแสนสามแสนซึ่งตรงนี้มันเป็นรายได้ที่งดงาม ฉะนั้นวันนี้เนี่ยทุกคนสามารถเลือกทางเดินตัวเองได้ถ้าอยากจะเดินก้าวเข้ามาเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงเนี่ย ใช้เวลาไม่นานนะครับจากสิบหกปีเนี่ยก็ห้าปีหกปีก็สามารถทำเงินได้ละ ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราเรียนปริญญาตรีก็ ก่อนจะจบปริญญาตรีก็ เงินเดือนหมื่นสอง นะครับปีหนึ่ง อาจจะได้สักแสนหนึ่งถ้าไม่กินไม่เที่ยวนะ สิบปีถึงได้ล้าน ยี่สิบปีถึงได้สองล้าน ฉะนั้นวันนี้ฟุตบอลก็เป็นทางเลือกหนึ่ง นะครับแต่ถ้ามาเล่นฟุตบอลต้องมาให้จริงจังอย่ามาเล่นแค่สนุกสนานแล้วโชว์ โชว์หรือเล่นแค่แอ๊กแอ๊กไปวันๆนะครับก็มาต้องมาทั้งกายและใจต้องสามารถที่มีเกราะ กำบังอบายมุขไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ยาเสพติดผู้หญิงทุกอย่างนะครับต้อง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 กล้าที่จะฝันนะครับคิดว่าประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับ